สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จัมปิ้งจะมาทำชุดดอง PEACH กันนะคะ เรามาเริ่มแกะกล่องกันดีกว่านะคะ ซึ่งชุดดอง PEACH ชุดนี้นะคะจัมปิ้งสั่งมาจากคอมมาอูเมเฮาส์ค่ะ ซึ่งฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลดอง PEACH ของเขาจัมปิ้งก็ได้สั่งทั้งชุดดองไซรัป PEACH และเหล้า PEACH ค่ะ แกะกล่องออกมานะคะวอดก้านี้ซื้อเองค่ะ อันนี้เป็น apple cider นะคะ ไว้ดองชุดไซรัป สองอันนี้เป็นน้ำตาลกรวดค่ะ ก้อนใหญ่เชียวนะฮะ ต่อมาเป็นเหยือกแก้วนะคะ ดูแล้วเหมือนเขาได้มาจากอีเกียเลย หนาดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็น PEACH นะคะ ชุดละประมาณ 12-13 ลูกค่ะ และสุดท้ายค่ะ เป็นถุงสำหรับใส่ขวดโหลพร้อมไม้แทงขั้วก้าน เรามาเริ่มวิธีการทำเลยดีกว่า อย่างแรกก็แกะเหยือกที่เขาแพ็คมาอย่างดีแล้วกันค่ะ เรียกว่าแพ็คมาไม่มีร่องไม่มีรอยเลย ถือว่าแพ็คมาดีมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากแกะแล้วเราจะเริ่มล้างขวดโหลด้วยน้ำร้อนค่ะ ต้มน้ำร้อนให้เดือดจัดเลยนะคะ หลังจากนั้นมาล้างขวดโหลค่ะ ให้สะอาดเนาะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ ล้างลูก PEACH ให้สะอาดทุกลูกเลยนะคะ ด้วยน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ อาจจะล้างด้วยมือหรือหาแปรงสีฟันเก่าๆนะคะ มาขัดเบาๆบางๆ ให้ฝุ่นให้อะไรหลุดออกไปเนาะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาลูก PEACH ที่เราล้างเสร็จแล้ว นำไปแช่น้ำทิ้งไว้ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แช่ไว้เฉยๆเลยเนาะ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เมื่อแช่จนครบเวลาแล้วนะคะ ให้นำมาวางผึ่งหรือนำมาเช็ดให้แห้งสนิทค่ะ ซึ่งจัมปิ้งใช้วิธีการเช็ดให้แห้งสนิทเลยด้วยผ้านั่นแหละนะคะ เช็ดเบาๆเนาะ อย่าเช็ดแรงมากนะคะ เดี๋ยวน้องช้ำนะจ๊ะ ต่อมานะคะใช้ไม้เขี่ยก้านที่ขั้วออกและจิ้มตัวผลนะคะ เพื่อให้ช่วยการเร่งให้ลูก PEACH เนี่ยคายน้ำได้เร็วขึ้น เพื่อที่เราจะได้ตัวต้น ของลูก PEACH ไปผสมกับเหล้าแล้วก็กับไซรัปนั่นเองค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเรียงผล PEACH และก็น้ำตาลกรวดลงไปในขวดโหลค่ะ วางสลับชั้นกันโดยให้น้ำตาลอยู่ชั้นบนลูก PEACH เสมอ นะคะ วางไปเบาๆ หลังจากนั้นก็เทน้ำตาลกรวดลงไปเห็นไหม นั่นน่ะ เทลงไปเลยนะคะ จนเต็มแล้วก็เอาน้ำตาลปิดชั้นบนสุดนั่นเองค่ะ วิธีการดองไซรัป PEACH อาจจะมีความต่างนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะนำใส่ขวดโหลได้ให้นำ apple cider ไปคลุกกับลูก PEACH ในถ้วยภาชนะให้ทั่วทั้งเปลือกทั้งลูกเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจึงค่อยเรียงผล PEACH และน้ำตาลกรวดเหมือนกับเมื่อสักครู่ค่ะ เหยือกของไซรัป PEACH นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราสามารถปิดฝาได้เลยค่ะ ส่วนเหยือกของเหล้า PEACH นะคะ เราจะรินแอลกอฮอล์ที่เลือกนั่นแหละนะ ในปริมาณ 700 มิลลิลิตรลงไปในเหยือกเลย จะเป็นเหล้าขาว จิน วอดก้า สาเก หรือโซจูก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ จากนั้นนะคะจดบันทึกการดองและนำโหลลงถุงผ้ากันแสงค่ะ เพื่อเก็บในที่แสงน้อยหรือพ้นแดดค่ะ วิธีการนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการกักเก็บนะคะ สิ่งที่คบดองของเราให้มันออกมาได้ดีที่สุด นะเหล้า PEACH จะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีในการรับประทาน ไซรัป PEACH นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนค่ะ นี่ก็แอบไป Google ภาษาญี่ปุ่นนะ ดูวิธีการเขียนคำว่าโมโมไซรัปแล้วก็โมโมชูมาด้วย เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมมาทำกันด้วยกันแล้วมาเดี๋ยวมาดูผลว่า หลังจากนี้จะทานและมีรสชาติเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ